กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมคนนี้และ เอเกมแมน AGM และวันนี้นะครับผมจะมาเล่นอีเวนต์โชว์ให้ดู ก็อีเวนต์สำหรับตอนแรกผมก็ไปเปิดเจอศึกษาเจอมาว่า วิธีการเล่นอีเวนต์สำหรับสายฟรีให้ได้ อันดับต้นๆมันก็มีอยู่ เพราะว่าผมเล่นมาแล้วนี่ไงผมชื่อกวินพัฒน์นี่ เล่นมาแล้ว รางวัลสำหรับอันดับที่หนึ่งก็จะเป็นไอ้นี่รับเกรดเรือ 10,000 เพชร200เกม แล้วก็จะเป็นไอตัว ลูกเรือ เอาไว้เก็บ ไอ้นี่ เก็บ ทรัพยากร800สำหรับไอตัว บัตรฟรีก็จะเป็นตรงนี้นี่คือตรงนี้ คือตรงรูป กระดาษปากกาตรงนี้ นี่ตรงนี้เราก็จะได้บัตรฟรีมาสีเหลืองๆตรงนี้ reverse ตัวนี้ แล้วก็แค่ทำตาม quest ไปเรื่อยๆว่ามันจะต้องการอะไร แล้วพอทำตาม quest ปั๊บก็กดรูปโลกตรงนี้ปุ๊บ เราก็กดตรงตะกร้าเหลืองตรงข้างล่างมุมล่างด้านซ้ายตรงนี้ เลื่อนลงมา เห็นบัตรเหลืองๆตรงนี้มาบัตรเหลืองๆคือบัตรที่เราแลกจาก quest ไอ้ตรงที่กดจากตรงไอ้เนี่ย กดจากตรงกระดาษปากกาตรงเมื่อตะกี้เนี่ย แล้วเราก็กดลงไปเราอยากจะได้ถังน้ำมันเราอยากจะได้ พวกขุดแล้วก็กดลงไปแล้วเสร็จแล้วเราก็มาเล่นตามด่าน แต่แนะนำนะว่าให้ไปตามเกาะจะดีสุดเพราะว่าเกาะมันให้เหรียญตาเยอะสุดแล้ว นี่ไม่ใช่เกาะเดี๋ยวพูดผิด <laughs> จะฝนมากจะเป็นไอ้พวกขีบสอง ขีบสองกุญแจ ขีบหนึ่งกุญแจมันก็จะเพิ่ม10ขีบสองกุญแจมันก็จะเพิ่ม25แต้ม ซึ่งก็ถือว่าเพิ่มเยอะอยู่นะและนี่ก็เราก็เข้ามารับ quest ตามไอ้นี่ มันก็จะมีตาให้ รับตาอัปเกรดเรือ ตอนนี้ผมก็เล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้วสำหรับตัวนี้ผมก็เริ่มรู้แล้วว่า เล่นอีเวนต์นี้มัน ก็ โอเคอะ โอเค แล้วก็ เราควรจะอัปเกรดไอตัวนี้พอควร ตอนนี้ลูกเรือผมมีอยู่ 2,800 อยู่เหลือเฟือพอควรแล้ว ผมก็จะมาอัปเกรด ทางด้านคลังเก็บของแทนคลังเก็บของตอนนี้ก็จะอัปเกรดอยู่ที่ 4,030 อันนี้ผมเห็นว่าไม่จำเป็นแล้วเพราะว่าผมอัพมาเยอะแล้ว แล้วก็ อัพฮอเยอะแล้วด้วย แล้วก็สำหรับวิธีการกด สั่งเรือให้ไวที่สุดก็คือกดรูปเรือ เนี่ยทางด้านมุมด้านล่างซ้ายตรงเนี้ย ล่างซ้ายเลยเสร็จแล้วก็ถ้าสมมติว่ากดผิดจะมีเวลา 10 วิในการยกเลิก cancel ออก ก็สำหรับการลุยหมอกค้นหาหมอกต่อก็จะต้องใช้เรือหลายลำ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือเลเวลจะต้องถึงตาม ที่ตัวเกมมันกำหนดมาให้ ก็ สำหรับอันดับนี้ก็จะเป็นอันดับโดยรวมที่ แบบว่าคนเล่นเขาเล่นกันอะ แบบว่าผมก็เชื่อมต่อกับ Facebook ก็อาจจะมีคนเล่นใน Facebook มาเล่นด้วย จะเล่นกันอยู่แค่10อันดับเอง <laughs> นี่ผมนี่แหละเข้าเกมบ่อยสุดแล้วยังเลยปาเข้าไปอันดับหนึ่งเลย ไปละก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้ากับเกม seaport See you again goodbye กับ เอเกมแมน AGM อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดกันคลิปหน้าบายละบ๊ายบาย